สวัสดีนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้นะงัวหลายอยู่นะครับ บรรยากาศซื้อขายกับคึกคักอยู่นะครับ ไปเช็คราคาบ้างนะงัวนะราคาเป็นไงเวียดนามนะครับซื้ออ้วนๆนะครับ เวียดนามซื้อไปแล้วนะครับ อืมนะ นะ หกพันนะสันมาซื้อมา ผู้ ซื้อกันจักบาทห้าพันกว่า นะครับ มีงัวหูเขาสนามอยู่นะครับงัวหูนะ ขอแข้งขอขาดีนะ งัวหูนะครับ สูงร้อยห้าสิบบวกร้อยหกสิบนะครับ
แต่ว่าหมองขายก็บ่ได้อยู่พุ่นดอก
นะครับ ป๋ามันว่าเปิดไว้สามสิบห้าสันนะครับแม่แยกลูก แม่แยกลูก ได้ลูกตัวหนึ่ง ลูกได้ลูกสองตัวตัวสามกำลังสิมา สามสิบห้าเพิ่นกำลังให้ราคากันอยู่นะครับ แม่แยกลูกลูกสองนะครับ ครับคุณนะ สามสิบห้า
ถามแม่ได้บ่เนี่ยก็ถามแม่ แม่นหยาบคุณไปได้บ่
อ่ะอันนี้ก็มีห้อยกาแล้วนะครับ เวียดนามเก็บไปแล้วนะครับ ครับ มีห้อยขีดเขียนเลยแล้วนะครับนะครับ โอ้นะครับอ้วนๆซื้อดีครับวันนี้ อืม ท่านี่ก็ ใหญ่ๆก็นะครับ เวียดกับคล้องไว้แล้วนะครับครับ เอาพี่น้องของห้างวันนี้นะครับ นะครับ แม่ห้างห้าง งัวไทยๆเนี่ยค่าจักบาทนะครับแบบนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยนะครับเก้าพันเจ็ดนะครับ แม่แยกลูกนะครับ ประมาณสาม แยกลูกมันออก เก้าพันเจ็ดร้อยนะครับ เอาอันนี้แม่นี่หมื่นหนึ่งนะครับ สาว สูงร้อยสามห้านะครับหนึ่งหมื่นนะครับแบบแม่ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ ครับ เครื่องดำในเครื่องเต็มนี่เอาไปขุนนะครับ ไปเขาคอกขุนนะ ลูกสวงเต็มนะครับ นะครับ จอยอย่างเดียว <laughs> หมื่นหนึ่งนะครับ หนาว อันนี้แม่นมั้ง นะครับ
มีสองตัวเท่านี้แหละ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าหนึ่งเจ็ดห้า
ห้าหนึ่งเจ็ดห้านะครับหอยอดนามนสนใจโทรมาสอบถามเนี่ย เอาไปขุนเขาคอขุนไว้เลี้ยงครับ <laughs> ขอบคุณครับ ผู้ใดสนใจงัวเอาไปขุน โอ้ทางนี้ก็ สาวหน่อยก็มีเด้อ น้อยๆตัวผู้ชมหลายเด้อ อ่ะอันนี้ก็ บ่ทันเวียดนามซื้อแล้วในห้างเนื้อซื้อนะครับในห้างซื้อ ครับ
โอ้โอ้บางยาสีมันเกลียดเลยได้ยินคุยว่าเจ้าได้ยินบ่
อืม
ตัวไหนล่ะโอ้
อืม อย่างนี้เลย อืม เศร้าหา อืม เศร้าหาหรือสามหางามงาม เอา เศร้าหา เปิดให้เวียดนามเศร้าหาครับ เอาหัวงาม หัวโล้นโล้นธรรมชาติ อืมครับ บ่ถึง <laughs> เอาอยากจะบาทครับป๋า อยากอยากจะบาทนะครับ ครับ สาวสาวหัวโล้นเนี่ยจะบาทครับ <laughs> เอ้า คือมีมาน้ำน้ำก้นมาแม่นลูกวันนี้คือคือกันเด่น <laughs> โอ้งามครับนี่ นี่มา เครื่องดำนะครับ ถ่ายรอย ว่าสาวใหญ่ ไม่เป็นน้องก่อนนะคือน้ำกันมาเนี่ยหนาคือกันเป๊ะเลยนะครับ หนังหนาหย่นดีนะ โอ้ แน่นดีครับ คุณนะ โอ้เบิ่งก้นนะ หลงเบมันจะใส่นะครับ อ่ะ หนังหนาย่นนะครับแดง เศร้าอะไรครับ
สาวเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันนะครับ นะครับ ถ่ายร้อยสี่สิบบวกนะครับหนังหนาดีนมสี่นะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ แต่ว่าแดงเข้มคักเลย หัวโล้นธรรมชาตินะครับหัวโล้นธรรมชาติ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
โอ้ยเบอร์นี่ชื่อ
มันเจอมาได้เบอร์ใดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> โอ้นะครับ สาวเจ็ดนะนะครับ ครับ โอ้ทางผลชาวบ้านก็หลายเด้อพี่น้อง ชาวบ้านหลายเด้อ เอาเวียดนามต่ออยู่ไปเบิ่งกันนะ
มือละสามถุงที่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่มันขาดทุนมือหยังนั่น มันขาดทุนงัวชะโลเล่เว้ยมันหายาก ไม่ใช่งัวเวียดนาม
<laughs> อ่ะ ผู้
เจหกแปดเนาะ
บอกผู้
สี่หมื่นไป
บักผู้นะครับบักผู้สี่หมื่นปลายนะสูงร้อย
นี่มาเอาชะโล
ไทยร้อยห้าสิบ พอพันนะครับ
อ่า
รอได้เหรอ
รอตัว
ไข่ใหญ่ผมนี่ไข่สองหน่วย
พุ่นแล้ว พูดแม่มันบักไง
อันนั้นแม่เพิ่นบ่ครับ
โอ้พูนพูนทั้งเรื่องพูนเป็นเล่
อู้นเป็นเล่ใหญ่ อยากอยากจะบาทเลย
สองหมื่นห้า
สาวหาเปิดมาสาวหานะครับ
สองหมื่นห้า
โอ้
สองหมื่นห้ามาข้อพัน
<laughs> ครับ
สองหมื่นห้า
ไข่ใหญ่ไข่รอสูงร้อยยี่สิบบวก
ว่าของผมเนี่ย
เอ้า
สี่หมื่นสาม
นะครับ เอ้าแม่เพิ่นแม่เพิ่นขายไปอะไรไปไหนนั่น
ขายแล้วลูก
ขายขายเวียดนามจังหวัด
ขายใส่กันหกหมื่นกว่าลูกสามตัว
สามตัวหกหมื่น
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า
ตัวนี้ก็แมน ตัวนี้หมื่นสี่สี่ร้อยนี่ ตัวนั้น
นี่สิบสี่
หมื่นสี่เจ็ดร้อย ตัวนี้ก็เวียดนาม
เวียดนามเอานะนี่ในห่างเอาแล้ว
บ่บ่เบิดเด้
สิบสี่
หลาย
นะ เอา โอ้โอ้อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน <laughs> สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่
เก้าห้าสองศูนย์
เก้าห้าสองศูนย์นะสนใจต้องมาชาโลเลียนครับ เอาหัวอยู่สมเด็จนี่น้อง กล้ามเนื้อสวยๆของน้อง
ตัวตัว
หนังหนาดีนะครับคุณ ไปเบิ่งโครงสร้างแม่
แม่ใช่แม่
โอ้ยังหยอกกัน นี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นร้อย ร้อยห้าสิบเนอะ ครับ ครับ แม่มันใหญ่ดีแม่ ครับ ถ่ายร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบนี่แหละครับ โครงสร้างใหญ่ครับนะครับเอา สนใจก็นะครับ ตอนนี้ก็สี่หมื่นกว่า ตัวผู้นะครับ เปิดมาเวียดนามพันต่อนะครับ สี่สิบสามสั่นนะครับสี่สิบสาม เอ่อหมื่น สามหมื่น เศร้าไปท่าน สามหมื่นอยู่สี่หมื่น สี่หมื่นหกนะครับ เขาชาโลเล่ขายใช้กันนะ ครับ หกหมื่นกว่า อันนี้สี่สิบสามนะครับปูนี่สี่สิบสาม ตัวผู้น้อยห้าพันห้า ห้าพันห้านะครับ มื้อนี้ทางนี้ก็คึกคักอยู่นะครับ แต่ว่า ส่วนมากจะบ่ทันเวียดนาม <laughs> เวียดนาม เวียดนามทะลักขึ้นมาพี่เหมือนนะครับมื้อนี้นะครับ อ่านัดหน้าก็สิลงยโสเปิดแล้วก็สินะครับกระจายตัวกันคือเก่านะครับ นัดหน้านะครับ
เปิดแล้วครับ
อังคารหน้าครับ นะครับ
ตัวน้อยบ่มีคิดหยังค่อยบุคามาเอิ้น มาเด้ดักค่อยลงแรง ไม่คาเมียนเจ็ดกล่องแรง ไม่อีหลีแล้วคายอีหลีแล้วราคา